ไอ้หลวงอาจารย์ อาจารย์ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอมพลังอ่าเอ้ยจอมพลังอ้อยตายแล้วเอ้ยเฮ้ยจอมพลังเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย วี ตุ่ม วี ตุ่ม เออเอ้ยเจ้เฮ้ยชี่โอ้ยคนเก่งของพ่อโอ้ยคนแข็งแรงโอ้ยคนแข็งแรงโอ้ยคนแข็งแรงอะโดขึ้น อะโดขึ้นอะจะจู อุ้มเป็นเบฟเลย อะไรอะไร อะไรอ่ะอ่าลงลงลง อ่าอ่าลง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  อ่า ลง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 วันนี้พ่อไปทำงานไกล อืม นะ
รอมานานเท่าไหร่
หลายปีอ่ะ อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวแบบ ไม่ได้ ถามก็ก็ตอนแรกไงตอนแรกแบบมันมีลูกผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีบิงมาก็บอกว่าความคิดทุกอย่างมันเปลี่ยนเลย กลายเป็นแบบรักมากรักรักมากมากเลยอะบิงอะ จนมามีบอสก็คือก็ไม่ได้รักบิงน้อยลงแต่ว่าพอมันมีความรักเพิ่มขึ้นมันก็เลยแบบ มัน บอสเนี่ยไม่น่าห่วงเพราะว่าอยู่กับตัว ใช่ไหมแต่ถามว่า บางเวลาตีมันก็น่าสงสารบางทีพอเราดูบิงมากเกินไปเราหันมามองมันอะมันก็นั่งมองเราตาแป๊วแต่ตอนนั้นมันกินไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันจะกินได้ละ ก็ ไม่รู้ว่าตอนแรกก็สงสารบิงสงสารบอสตอนนี้สงสารตัวเองแล้ว กลับมาทีไรนมหมดทุกทีเลย ทำไม
จะหมดแล้วเนี่ย
เมื่อคืนเพิ่งเติม
เอาเหรอ
โอ้โหเนี่ยสงสารตัวเองมากเลยมันถ้าปั๊มแบงค์ได้ในป่านนี้ ปั๊มแม่งทีละล้านทีละล้านจะเหมานมให้ลูกทั่วประเทศไทย
เนี่ย ครั้งละแปดออนพี่บอส
บ้ากินเกินน้ำหนัก หมอเขาให้กินสี่ถึงห้านี่กินแปดเลอ เลอ เลอ เลอ
เหลือสองออนกว่า
พ่อจะไปแล้วนะ พ่อจะไปงานนะ เจอกันอีกทีหนึ่งก็ตอนกลางคืนเลยอืม อย่าดื้อนะพ่อไปก่อนนะ อืม รักนะครับ อืม อืม
อวยพรพ่อหน่อยลูก
จะพ่อจะจะชาจะพ่อจะพ่อจะพ่อพระเจ้าพ่อได้ตังค์กับบ้านเยอะๆจะจะพ่อจ๋า จะจะพ่อจะพ่อจ๋า จะจะจะพ่อครับจะพ่อจะพ่อครับจะจะจะพ่อครับ นี่หน้าแม่จริงๆนะ
เนี่ยไม่ยอมใช้บิงบอส
นี่หน้าแม่จริงๆนะ
สิวขึ้น
หน้าแม่จริงๆหน้าแม่จริงๆนะหน้าแม่หน้ากระทืบใช่
อืม พ่อไม่ยอมใช้ครีมแม่
เขามีแจ่วคุณบิงและเราขายเลยเราขายเจียวคุณบอส แจ่วคุณแบงค์แจ่วคุณบิงนี่ครับเจียวคุณบอส
เอาไปกินเลย
นี่ ชอบป่ะ
อุ้ยปิดเจียว
อุ้ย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 แจ่วคุณบิงนี่ครับ เจียวคุณบอสครับ ลูกผู้ชายเราคือลูกผู้ชาย
อย่าทะลึ่งไม่เอาอย่าเล่น
ไม่ได้ทะลึ่ง เราคือลูกผู้ชายเรามีของเรา
ไม่กินข้าวเหรอ ได้ยินเสียงพี่เบลแล้ว
เอ้ยโอ้โห